ผมนายอเนกพงษ์คูณทรัพย์สิน ประธานมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ขอเชิญชวนสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาต่อองค์หลวงปู่ไต้ฮงกง มาร่วมงานบุญมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ ในประเพณีทิ้งกระจาดประจำปี 2566 ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับ และอุทิศให้กับสัมภเวสีทั้งหลาย พร้อมทำทานให้แก่ผู้ยากไร้ ณ มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ถนนท้ายบ้าน ซอย 17 ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ ในวันที่ 19 ถึง 21 สิงหาคม 2566 โดยท่านผู้มีจิตศรัทธา และผู้ที่จะมาทำบุญ ร่วมกับเรา มาร่วมกันสักการะบูชาหลวงปู่ไต้ฮงกง และทำบุญบริจาคเงินสิ่งของข้าวสารอาหารแห้ง ได้ที่มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ได้ตั้งแต่วันนี้ ถึงวันที่ 21 สิงหาคม 2566
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสาตพรภูมิโคกรักค่ะ ผู้จัดการมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ วันนี้นะคะจะมาเชิญชวนท่านคณะกรรมการ คณะที่ปรึกษามูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการรวมถึงสาธุชนทุกท่านค่ะ เดือนนี้เป็นช่วงเดือนเทศกาลแห่งการทำบุญแจกทานอันยิ่งใหญ่ ซึ่งมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการของเราก็มีการจัดงานประเพณี งานประจำปีของมูลนิธิซึ่งปีนี้ เป็นงานประจำปีเทศกาลทิ้งกระจาดตรงกับวันที่ 19 20 21 สิงหาคม 2566 ค่ะ ซึ่งมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการของเราก็จะจัดเป็นประจำทุกปี ซึ่งปีนี้ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์จันทร์นะคะ แล้วเราก็จะแจกทานนะคะ ในวันจันทร์ที่ 21 สิงหาคม 2566 ค่ะ ซึ่งในวันนั้นนะคะ เทศกาลทิ้งกระจาดของเราจะขอเชิญชวนสาธารณชนทุกท่านมาร่วมทำบุญมหาแจกทานอันยิ่งใหญ่ แจกข้าวสาร ซึ่งตอนนี้เราก็เปิดให้ทุกท่านนะคะ มาร่วมทำบุญกับมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการของเราทำบุญข้าวสารถุง 5 กิโลนะคะ ถุงละ 100 บาทค่ะ ข้าวสารกระสอบกระสอบละ 1,500 บาทค่ะ และเรายังมีอุยเซียหีบสมบัติให้สาธุชนทุกท่านได้ซื้อเพื่อส่งให้บรรพบุรุษของเรานะคะ โกอีอุยเซียนะคะ หีบสมบัติแบบคู่ชายหญิงกล่องละ 300 บาท แบบเดี่ยวชายเดี่ยวหญิงเดี่ยว กล่องละ 280 บาทค่ะ ซึ่งปีนี้เราจัดให้ทุกท่านได้เข้ามาจับจองแล้วนะคะ และอีกสำคัญค่ะ เป็นทานอันยิ่งใหญ่เชิญชวนทุกท่านนะคะ มาเปิดโรงทานอาหารให้กับสาธุชนผู้ยากไร้นะคะ เพียงซุ้มละ 5,000 บาท หรือท่านจะนำข้าวสารอาหารแห้งหรือสิ่งของมาจัดซุ้ม โดยมาแจ้งที่ฝ่ายรับบริจาคของเราได้ทุกวันนับตั้งแต่วันนี้จนถึงงานเลยนะคะ ทุกท่านจึงขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาร่วมบุญแจกทานอันยิ่งใหญ่ณมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ถนนท้ายบ้านซอย 17 ซึ่งเราจะมีเปิดออนไลน์หากท่านไม่สะดวกเดินทางมาท่านสามารถบริจาคออนไลน์ตามเลขที่บัญชีที่ทางมูลนิธิขึ้นให้นะคะ หรือ QR Code ค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบพระคุณท่านประธาน ท่านรองประธาน คณะที่ปรึกษา คณะกรรมการมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการทุกท่าน และสาธุชนทุกหมู่เหล่า ลูกศิษย์ของหลวงปู่ไต้ฮงกงนะคะ ที่มาทำบุญณมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ จึงอยากเชิญชวนนะคะ งานทิ้งกระจาดแจกทานมหาบุญอันยิ่งใหญ่ในปีนี้ ตรงกับวันที่ 19 20 21 สิงหาคม 2566 ณ มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ เรามีแจกทานอันยิ่งใหญ่ มูลนิธิเปิดให้ท่านมาบริจาคได้แล้ววันนี้ ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาจนถึง 19 นาฬิกาทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการค่ะ ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ